สาวฝรั่งคนนี้เธอมีชื่อว่าซาร่า เธอได้เดินทางมาจากอเมริกาเพื่อมาเที่ยวในประเทศไทย และสัมผัสกับวัฒนธรรมใหม่ๆ ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน โดยการสำรวจในย่านที่มีชื่อเสียง และวัดที่งดงาม รวมถึงได้ลองกินอาหารข้างทางแสนอร่อย มีเอกลักษณ์ที่สุด และโด่งดังไปไกลทั่วโลก ซึ่งการมาเที่ยวในประเทศไทยครั้งนี้ของซาร่า เธอได้เจอกับเหตุการณ์มากมาย ที่ทำให้เธอนั้นประทับใจมากๆ จนไม่อยากจะกลับอเมริกา โดยซาร่าเธอจะพูดอะไรถึงประเทศไทยบ้าง และอะไรที่ทำให้เธอนั้นชอบเมืองไทย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาซาร่ากับแฟนของเธอก็อยู่ที่สนามบินในอเมริกา เธอบอกว่าในตอนนี้พวกเธอกำลังจะบินไปที่เกาหลีใต้ และต่อเครื่องบินมาที่ประเทศไทย ซึ่งระยะเวลาในการเดินทางในครั้งนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง เป็นการเดินทางที่ไกลมากๆของพวกเธอ เพราะว่าการเดินทางในครั้งนี้มีระยะทางถึง เจ็ดพัน ไมล์ เธอบอกว่ามันไกลมากๆ แต่พวกเธอนั้นก็อยากจะลองมาสัมผัสกับวัฒนธรรมของประเทศไทย เพราะประเทศไทยนั้นมีชื่อเสียงที่โด่งดังไปไกลจนถึงอเมริกาทำให้เธออยากจะลองมาสัมผัสด้วยตัวเอง หลังจากนั้นก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินที่อเมริกา แฟนหนุ่มของเธอก็ได้แจ้งข่าวร้ายกับซาร่าว่า ในตอนนี้เที่ยวบิน delay พวกเธอต้องรอไปอีกหลายชั่วโมงกว่าจะได้ขึ้นบิน แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา และไม่ทำให้พวกเขานั้นลดความพยายามที่จะเดินทางมาในประเทศไทยเลย จากนั้นซาร่าเธอก็ได้ขึ้นเครื่องบิน และไปลงที่เกาหลีใต้ ก่อนที่เธอนั้นจะบินต่อมาที่ประเทศไทย ซึ่งเมื่อมาถึงประเทศไทยแล้ว ซาร่าเธอก็ได้เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่โรงแรม พวกเธอเนี่ยมาถึงโรงแรมเวลาตีสอง ซาร่าบอกว่าเธอเหนื่อยมากๆ กับการเดินทาง เพราะว่าพวกเธอนั้นเดินทางทั้งวัน ในคืนนี้พวกเธอจะนอนพักผ่อน แล้วพรุ่งนี้จะออกไปสำรวจเมืองกรุงเทพว่ามันจะเป็นยังไง และมันจะสวยแค่ไหน เมื่อถึงวันต่อมานะครับ พวกเธอก็ได้ออกมาข้างนอก โดยซาร่าเธอบอกว่าความประทับใจแรกของเธอที่ประเทศไทยก็คือโรงแรม เพราะว่ามันมีราคาที่ถูก นอกจากนี้ยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ที่โรงแรมแห่งนี้มีทุกอย่างที่เธอต้องการ ภายในเนี่ยเป็นห้องธรรมดา แต่ก็เพียงพอสำหรับสองคน ซาร่าบอกว่าโรงแรมแห่งนี้มีราคาอยู่ที่คืนละ ยี่สิบ ดอลลาร์สำหรับเธอแล้วเนี่ยมันไม่แพงเลย มันถูกมากๆ เธอตั้งใจที่จะหาโรงแรมในราคาต่ำกว่า ยี่สิบห้า ดอลลาร์อยู่แล้ว แถมโรงแรมแห่งนี้ก็ยังมีอาหารเช้าให้ด้วยทำให้เธอเนี่ยไม่ต้องออกไปข้างนอกเพื่อกินอาหารเช้า และเมื่อกินอาหารเช้าเสร็จแล้ว ซาร่ากับแฟนหนุ่มก็ได้ออกมาข้างนอก ซึ่งในตอนนี้เธออยู่ที่ถนนข้าวสาร ซาร่าบอกว่าในตอนนี้พวกเธอกำลังอยู่ที่ถนนข้าวสาร ถนนที่นี่เนี่ยโด่งดังมากๆ มันเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาในประเทศไทย ที่นี่มีทั้งบาร์ ไนท์คลับ ร้านค้าและร้านอาหารมากมาย แถมยังมีกัญชาด้วยหากคุณเนี่ยสนใจ นอกจากนี้ซาร่ายังได้บอกอีกนะครับว่า ตั้งแต่ที่พวกเธอเดินเข้ามาในถนนข้าวสาร พ่อค้าแม่ค้าดูจะสนใจพวกเธอมากๆ พวกเธอเดินเข้าหาเราตลอด มาเสนอให้ซื้อของ นั่งตุกตุก บางครั้งก็เสนอให้นั่งแท็กซี่ ซึ่งซาร่าเธอก็บอกว่าไม่เอาและก็ปฏิเสธไป เพราะจะเดินไปเอง ซาร่าบอกว่าหากไม่ปฏิเสธ พวกเขาเด็กก็จะคิดค่าบริการกับเธอ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ ในถนนข้าวสาร ซาร่าบอกว่าที่นี่เนี่ยขายอาหารมากมาย และมันก็ดูน่าจะอร่อยมากด้วย แถมที่นี่ยังมีร้านขายเสื้อผ้าสวยๆอีก ซาร่าบอกว่าถนนข้าวสารแห่งนี้ พวกเขาเนี่ยขายของทั้งกลางวันและกลางคืน เดี๋ยวตอนกลางคืนเธอก็จะกลับมาและมาลองเดินดูว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง และจะน่าสนใจมากแค่ไหน จากนั้นซาร่าเธอก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ยังไม่เปิด เธอก็บอกว่าในตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงวัน ร้านอาหารที่นี่จะยังไม่เปิด เพราะที่นี่เป็นศูนย์กลางปาร์ตี้ตอนกลางคืนของนักท่องเที่ยว หลายคนเนี่ยมานั่งดื่มนั่งกินกันที่นี่จนเช้า และในตอนนี้พวกเขาคงจะยังไม่ตื่น จากนั้นเธอก็ได้เดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆ ซาร่าเธอบอกว่าวิธีเดินทางที่ดีที่สุดในกรุงเทพก็คือการนั่งเรือ หากคุณเนี่ยไม่อยากจะเสียเงินจำนวนมากไปกับการนั่งรถตุกๆ และแท็กซี่ ก็สามารถที่จะขึ้นเรือแทนได้ เพราะการนั่งเรือนั้นมันมีราคาที่ถูกกว่าแท็กซี่ พวกเธอมากันแค่สองคน ราคาก็แค่ หกสิบ บาท ถือว่าถูกมากๆ และประหยัดค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวไปได้เยอะเลย จากนั้นแฟนของซาร่าเขาก็ได้อธิบายว่าการขึ้นเรือที่นี่เราต้องดูธง มันจะมีธงอยู่สองสี ธงสีส้มสำหรับคนในท้องถิ่น ซึ่งเรือที่มีธงสีส้มจะจอดทุกท่า ส่วนเรือที่มีธงสีฟ้าจะเป็นเรือสำหรับนักท่องเที่ยว และมันก็เป็นเรือสำหรับเที่ยวชมเมืองไปรอบๆกรุงเทพ จากนั้นซาร่าและแฟนหนุ่มก็ได้ขึ้นเรือ เธอบอกว่าบรรยากาศของเมืองกรุงเทพที่มองจากเรือมันสวยงามมากๆ ที่นี่มีวัดมากมาย และเป็นวัดที่สวยทั้งนั้น แถมริมน้ำแถวนี้ก็ยังมีตึกมากมายอีกด้วย ที่กรุงเทพมีตึกที่ทันสมัยเยอะแยะเต็มไปหมด ซาร่าเธอบอกว่าเรือท่องเที่ยวเนี่ยได้พาพวกเธอเที่ยวชมรอบๆเมืองกรุงเทพ เธอได้เห็นวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวัง เรือท่องเที่ยวลำนี้มันจะไปส่งพวกเราที่รถไฟใต้ดินและชิงช้าสวรรค์ แต่ว่าพวกเธอนั้นจะไปที่เยาวราช หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้ลงจากเรือท่องเที่ยวเพื่อไปยังเยาวราช ในระหว่างนี้ซาร่าเธอบอกว่าเธอกำลังพยายามที่จะรักษาค่าใช้จ่ายและงบประมาณให้น้อยที่สุด เธอบอกว่าเธอเนี่ยเตรียมงบมาเที่ยวประเทศไทยเดือนละ สองพัน ดอลลาร์ ซึ่งเฉลี่ยแล้วก็ตกวันละ หกสิบหก ดอลลาร์ หากตีเป็นเงินไทยก็จะตกวันละ สองพันสามร้อย บาท รวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ที่พักและแท็กซี่ ซึ่งเธอบอกว่าในวันนี้เธอก็ใช้เงินไป สี่สิบหก ดอลลาร์แล้ว แน่นอนว่าในวันนี้เธอน่าจะใช้เงินเกินงบที่ตั้งเอาไว้ จากนั้นซาร่าและแฟนหนุ่มก็ได้มาถึงที่เยาวราช แฟนของซาร่าเขาบอกว่าท่าเรือกับเยาวราชห่างกันแค่ครึ่งไมล์ พวกเขาจึงได้เดินมาที่นี่ เพราะจะได้ประหยัดเงินด้วย แฟนหนุ่มของเธอยังบอกอีกว่าเขาเนี่ยจะมาดูบรรยากาศของเยาวราช มาสำรวจเมืองและลองกินอาหารที่นี่ เพราะที่นี่นั้นเป็นสถานที่ชื่อดังของประเทศไทย ที่มีนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกเดินทางมา ในตอนนี้ซาร่าเธอได้มานั่งอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอบอกว่าในก่อนหน้านี้เธอเดินหลงอยู่ในเยาวราชประมาณ สามสิบ นาที ก่อนที่จะรู้ตัวว่าอยู่ในเขตชุมชนที่เงียบสงบ เพราะร้านค้าที่นี่ไม่เปิดตอนกลางวันทำให้ไม่มีร้านอาหารหรือว่าแผงขายอาหารแถวนี้เลย แต่เธอโชคดีและก็ได้เดินมาเจอกับร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นร้านที่นักท่องเที่ยวนิยมมา ซาร่าบอกว่าในตอนที่เธอกำลังเดินหาร้านอาหาร พวกเธอพยายามที่จะเดินหาร้านอาหารที่ติดแอร์ และสุดท้ายก็มาเจอกับร้านนี้ หลังจากที่ซาร่าได้ดูเมนูอาหาร เธอบอกว่ามันมีราคาที่ค่อนข้างสูง ซาร่าบอกว่าราคาอาหารที่นี่มันแพงกว่าร้านอื่นๆที่เธอนั้นเจอมา ที่นี่ตกแต่งร้านดูดีและแปลกตามากๆ แถมยังมีที่นั่งแปลกๆอยู่สูง แปด ฟุต เธอบอกว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน จากนั้นเธอก็ได้พูดถึงเมนูอาหารว่าอาหารทุกอย่างในเมนูเนี่ยดูดีมากๆ มีแต่เมนูที่น่ากิน แล้วแฟนหนุ่มของเธอก็ได้สั่งสตรอเบอรี่สมูทตี้มากิน ส่วนซาร่าเนี่ยนะครับ เธอได้สั่งขนมจีบรสเผ็ด เมื่อเธอได้ลองกิน เธอก็บอกว่ามันเป็นขนมจีบกุ้ง มันเหมือนมีความเผ็ดนิดหน่อยอยู่ปลายลิ้น เธอสามารถที่จะกินได้ เพราะมันไม่เผ็ดมาก แต่แฟนหนุ่มของเธอนั้นไม่สามารถกินได้ เพราะเขาไม่กินเผ็ดเลย เธอบอกว่าขนมจีบอร่อยมาก และมีความละมุน จากนั้นเธอก็ได้สั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งจาน เพราะเธอบอกว่ามันอร่อยและอยากจะกินอีก หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้สั่งข้าวหมูกรอบคั่วกระเทียมมาลองกิน เธอบอกว่ามันมีรสชาติที่เผ็ดไปหน่อย แต่โดยรวมแล้วอร่อยเธอชอบมาก จากนั้นซาร่าและแฟนหนุ่มก็ได้กินข้าวจนเสร็จ เมื่อคิดเงินออกมาแล้ว เธอจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ไปในราคา หกร้อยแปดสิบเอ็ด บาท เธอใช้งบไปกับอาหารมื้อนี้เยอะมากๆ แต่มันก็คุ้มค่า เพราะเป็นมื้ออาหารที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ จากนั้นซาร่าเธอก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ โดยในท้ายคลิปเธอก็ได้อธิบายว่า หลังจากที่ได้เห็นเมืองกรุงเทพในวันนี้ เธออยากจะพูดถึงความประทับใจที่มีต่อกรุงเทพ ซาร่าเธอบอกว่าที่กรุงเทพเนี่ยไม่เหมือนกับเมืองอื่นๆเลย เธอเคยไปมาแล้วหลายเมืองในยุโรป ไม่มีที่ไหนเหมือนกับกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือเสียงและรถที่สัญจรไปมา แต่ละที่นั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กรุงเทพให้บรรยากาศเหมือนกับได้เที่ยวในหลายๆเมือง ในวันนี้เธอสำรวจเมืองกรุงเทพไปได้แค่นิดเดียวเท่านั้น ซาร่าเธอบอกว่ากรุงเทพยังมีอีกมากมายหลายสิ่งที่รอให้พวกเธอนั้นค้นพบ เธอตื่นเต้นมากๆที่จะได้ออกไปสำรวจเมืองกรุงเทพ และเธอตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ยอมเดินทางจากอเมริกามาที่ประเทศไทย โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของซาร่าและแฟนหนุ่ม ที่ได้เดินทางจากอเมริกามาเที่ยวในประเทศไทย ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยอีก ต้องรอติดตามเพื่อรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ